สวัสดีจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะมา unbox แกะกล่องแนะนำกระเป๋า Gucci นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นรุ่น Ophidia Cosmetic Case ค่ะ เราสั่งซื้อจากเว็บไซต์ gucci dot com ค่ะในราคา สามร้อยเก้าสิบ ยูโรนะคะเป็นขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถจุได้เยอะพอสมควรค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะ แต่ว่าในเว็บไซต์นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ถ้าสั่งซื้อออนไลน์นะ จากเว็บไซต์ของเขาเนี่ย เขาก็จะมีถุงผ้าให้นะคะ หนึ่งใบค่ะ แล้วก็จะมีพวกการ์ดขอบคุณนะ แล้วก็ซองใบเสร็จค่ะ แล้วก็กระเป๋าพร้อมด้วย dust bag ค่ะเราเลือกรุ่นนี้นะ เพราะว่าราคาไม่สูงเกินไปนักนะ ราคาก็จับต้องได้ แล้วก็เราสามารถที่จะ convert หรือว่าแปลงเป็นกระเป๋า crossbody ได้นะ ก็คือต้องใส่ตัว D-Ring นะคะ แล้วก็ซื้อสายมาเพิ่มค่ะ ลงทุนเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะไม่ไม่แพงมากนะคะ เราก็สามารถจะสะพายกระเป๋าใบนี้ได้เช่นกันค่ะ กระเป๋าสะพายในเว็บนะ ราคาจะค่อนข้างสูง เราก็เลยต้องอซื้อกระเป๋ารุ่นนี้นะ แล้วมาทำการแปลงเป็นกระเป๋า crossbody แทนค่ะ รูปทรงของกระเป๋าใบนี้นะ ก็มีรูปทรงคล้ายๆกับของ แอล วี เหมือนกันค่ะ แต่แต่ว่าราคา แอล วี ก็จะสูงกว่านะ ก็ต่างกันก็เป็นร้อยเลย ร้อยกว่าเลยนะคะ เราก็เลยเลือกกระเป๋าใบนี้แทนค่ะเขามี care card ให้สามใบนะคะ มาดูรายละเอียดกระเป๋ากันนะคะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะ Cosmetics Case ค่ะ ก็ไว้ใส่เครื่องสำอางนะ แล้วก็รูปทรงก็จะเป็นโค้งนะคะ ลายก็จะเป็น จี จี ดับเบิลยู จี Supreme Canvas ค่ะ สีเบจ สีไม้มะเกลือค่ะ มีแถบเว็บสีเขียวแดงนะคะ ปิดด้วยซิปนะคะ แล้วก็ผลิตในอิตาลีค่ะ ซับในนะคะจะเป็นผ้าลื่นๆค่ะ แล้วก็ตรงข้างในนะเขาจะมีรหัสมีโค้ดด้วยนะคะ มาดูขนาดของกระเป๋ากันนะคะ ในเว็บนะคะเขาก็ระบุว่าขนาด ยี่สิบสามคูณสิบสามจุดห้าคูณสี่เซนติเมตรนะคะ เราก็มาวัดดูก็ อยู่ที่ ยี่สิบสามคูณสิบสามจุดห้า แล้วก็คูณ เจ็ดจุดห้า ค่ะ ก็แตกต่างกันตัวความกว้างของกระเป๋านะคะ นอกนั้นก็เหมือนกันค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้ใส่อะไรได้บ้างนะคะ มาดูกันค่ะว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะ จุได้เยอะเลยค่ะ ก็มือถือ ลิปสติก ลิปมันนะคะ ครีมทามือ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็น้ำหอมขวดเล็กขนาดพกพาค่ะ ทิชชู่เปียกนะ พื้นที่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ก็ใส่กระเป๋าตังเล็ก กระเป๋าใส่นามบัตรเล็กนะ ก็ยังใส่ได้ค่ะ มาทำการแปลงกระเป๋า convert กระเป๋ากันนะ เป็น crossbody ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ เพราะว่ากระเป๋าเขาไว้สำหรับถือนะ สำหรับใส่เครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นตัวช่องข้างๆเนี่ย รูข้างๆเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนะ เวลาจะใส่ D-ring ก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะ เบื้องต้นก็คือต้องเลือกตัว D-ring ที่มีขนาด พอพอดีนะ แล้วก็ก้านเล็กนะสำหรับกระเป๋าใบนี้ค่ะ แต่คนที่รักกระเป๋าไม่อยาก จะทำอะไรกับกระเป๋านะ ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เราจะต้องเสียบตัวไขควงเล็กตัวนี้นะ เพื่อเปิดช่องให้รูมันกว้างขึ้นนะ เพื่อจะเสียบ D-ring ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่าขูดขีดอะไรกระเป๋าได้นะ เลือกขนาด D-ring นะ ก็ ตัวช่องตัวนี้นะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือก D-ring ก็ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นี้ได้เลยนะ แต่ของเราเรามีแค่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดหก นะ จะค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเราก็มีหลายตัวเลย เราก็เลยไม่อยากจะสั่งซื้อใหม่นะคะ แต่ที่ไทยน่าจะหาซื้อง่ายนะคะ ที่ขนาดพอเหมาะ ของเราเราก็มา ไอเดียของเราก็ ดี ไอ วาย ค่ะ โดยการใช้ตะปูแทนค่ะ โดยเลือกตะปูที่มีก้านเล็กลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดปลายนะวัดความยาว แล้วก็ตัดปลายตะปูนะที่แหลมนะคะ ส่วน D-ring ก็แล้วแต่ชอบเลยนะ สีบางคนก็ชอบสีทองแวววาวหรือสีทองหม่นนะ ที่ทองแบบว่าสีเหมือนทองเก่านะ แต่ว่าบางคนก็คือดูตามโลโก้ Double G นะ Double G จะเป็นทองแวววาวนะ ก็เลือก D-ring ที่เป็นแวววาวสวยกว่านะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ขนาดของ D-Ring ของเราก็จะใหญ่ใหญ่กว่าตัวช่องที่ข้างกระเป๋านะ เพราะงั้นเราก็เลยกลัวที่ตะปูจะหลุดนะ เราก็เลยใช้ด้าย ด้ายสำหรับเย็บหนังนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะ สีคล้ายๆกับหนังกระเป๋านะ มาเย็บมาพันนะรอบๆ เพื่อไม่ให้ตะปูหลุดค่ะ ตอนทำนะเราไม่ได้อัดภาพอัดวิดีโอไว้นะคะ ก็สรุปก็เสร็จทั้งสองด้านค่ะ เราใช้ D-Ring ที่เป็นตัวสีทองนะแวววาวค่ะ เลือกสายกระเป๋าตามที่ชอบเลยนะ เป็น สาย cross body นะคะ สายสะพายก็ บางคนก็ชอบสายหนังนะ บางคนก็ชอบสายโซ่นะ ของเราเรามีไว้หลายแบบพอสมควรนะคะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะ เราก็ซื้อ จากในเว็บ SHEIN นะคะ ในเว็บเชนค่ะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ไม่ได้ถูกดีไซน์ให้ เป็นกระเป๋าสะพายนะ D-Ring ที่เรา ใส่เข้าไปเนี่ย มันจะค่อนข้างต่ำนะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ค่อยสมดุลกันนะ เวลาเราสะพายแล้วเนี่ย กระเป๋าเนี่ยตีลังกาได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงตรงจุดตรงกลางนะคะ คือต้องใส่ของแล้วก็แนบกับลำตัวค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะ มีงบไม่เยอะนะ แล้วอยากจะมีกระเป๋ากุชชี่ไว้สักหนึ่งใบนะคะ ก็แนะนำค่ะ แล้วก็สามารถที่จะแปลงเป็นกระเป๋า cross body ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามค่ะ หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ